สำหรับใครที่อยากจะบอทเกมแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมและก็สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับผม ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือว่าคอมไปแล้วหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ยังคงฟาร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองใช้ตัว จี วี พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสองบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นสบายกว่ามากเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผม ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่ปลดเข้ามาเป็นอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของ Overlord นะครับ ปรับมาเป็น Overlord ห้าสิบ ครับ ถามว่าทำไมถึง ห้าสิบ ไม่รู้ กูไม่รู้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ทำไม ห้าสิบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงจะปรับ Overlord มาแต่ว่าตัวของธาตุนะครับ ตัวของธาตุสี่ธาตุใหม่ไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงคุณจะถึง Overlord ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถเก็บตัวของระยะเวลา Aura Awake ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่จะรอเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างที่คุณจะได้มาจากตัวของ Overlord ตรงนี้นะครับหนึ่งก็คือตัวของ Overlord Mastery เนาะที่เราสามารถอัพ status เพิ่มได้นะครับสองก็คือตัวของ Translate Upgrade นะครับที่เราได้ status เพิ่มมาจากตัวของ skill Passive อะไรพวกนี้นะครับถามว่าจำเป็นต้องเวลไหมจำเป็นต้องเวลครับพอเพิ่มพอเพิ่ม stat เยอะนะครับอ่ะ ต่อมาครับอ่าเปิด mission war ใหม่ครับสำหรับผู้เล่นเลเวลสองร้อยนะครับก็ประมาณนั้น แล้วก็รวมเซิร์ฟเวอร์ครับ เปลี่ยนจากเซิร์ฟ A เซิร์ฟ D เนี่ยกลายเป็นเซิร์ฟ N นะครับ In game event ครับขอข้ามแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็คูณปกติแหละคูณสองร้อยนะครับอ่ะกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็สมบัติอัญมณี Serpent นะครับ เริ่มเนี่ยวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะผมหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูรายละเอียดก่อน รายละเอียดเนี่ยนะครับก็คืออ่าอธิบายง่ายๆคือเขาไปหานะครับไข่แล้วกันนะครับผมไข่สีขาวสีม่วง แล้วก็สีแดง หรือว่าคุณจะเรียกเป็นอัญมณีก็ได้นะครับ เราเรียกว่าเป็นอัญมณีดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันเขียนว่าเป็นเพชรเนาะเนี่ยเพชรทับทิม amethyst นะครับผมถามว่าออกจากด้านไหน ร้อยเก้าสิบแพนด้าครับน้ำแข็ง Awake ครับ แล้วก็ลม Awake นะครับแล้วก็ตัวของเทปัสครับแล้วก็ตัวของหนอน Awake นะครับหลักๆถามว่าเราหาจากด้านไหนครับ ร้อยเก้าสิบ ครับ กับตัวของเทม เทมเนี่ย เอาตรงๆถ้าคุณเน้นจริงๆนะครับ ผมว่า ร้อยเก้าสิบ ดีสุด แต่ประเด็นก็คือมันอาจจะฟาร์มนิกขาดทุนนะ เพราะว่าเช็คราคาณปัจจุบันก่อนทำคลิปเนี่ยมันอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ อาจจะขาดทุน มีความเป็นไปได้ที่จะขาดทุน แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแอดยังไม่ได้เช็คกิจกรรมนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนแอด test แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้หลังจากที่คุณรวมเสร็จนะครับ ก็เอาไปแลกที่ เอ็น พี ซี ยู ตัวเดิมนะครับ มันจะต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า อันเนาะ อย่างละ ห้า อันนะครับ สีขาว ห้า อัน สีแดง ห้า อัน สีม่วง ห้า อัน อ่า เพื่อแลกเป็นการ์ดทองนะครับ อ่า เพื่อแลกเป็นการ์ดทองเนาะ ซึ่งไอ้การ์ดทองเนี่ยนะครับ พอสุ่มแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการ์ดทองก่อน อ่ะ การ์ดทองนะครับ พอสุ่มปุ๊บอะตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสออกพวกใบขั้นขาวนะครับ แม็กเลด เมจิแอม สอดแอม อะไรพวกเนี้ย ทั้งชุดทั้งอาวุธนะครับ มีเจาะขาวเจาะแดง อาร์ ดับเบิลยู บู อะไรเงี้ยใส่เจาะกลางไว้ด้วยนะ ผมบอกก่อน แล้วก็ทีนี้นะครับ มันจะมีโอกาสออกของชิ้นหนึ่งนั่นก็คือหินปีชง อ่า มันมีโอกาสออกหินปีชงครับ ไอหินปีชงเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะออกยากครับ เพราะว่ามัน มันเหมือนกับ อ่า หินไว้กันเกลือ ซึ่งไอหินไว้กันเกลือเนี่ยสามารถเอาไปแลกได้สามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ซี เอ็ม ซี ปีงูชงร่วมนะครับ อันนี้จะใช้หินปีชงกันสามอันกับเงินหนึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันได้อะไรนะ อ่ะ ซี เอ็ม ซี ปีงูชงร่วมนะครับ อันเนี้ยมันจะสุ่มออกพวกใบ ultimate นะครับ แม็กเลด เมจิแอม สอดแอม นะครับ ในชุดในอาวุธนะครับผม แล้วก็มีกระแตเคออสนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพวกใบขั้นขาวก็มาด้วยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู กับ บู ก็มานะครับ ทำไมไม่ใส่ พี ดับเบิลยู ด้วยวะงง อ่ะ แล้วก็ขนทองนะครับ อ่า เอฟเฟกเตอร์ สี่สีนะครับ charm talisman นะครับ แล้วก็คอนะครับผม แล้วก็พวกขนเงินขนอะไรพวกเนี้ยนะครับ มาครบเลย แล้วก็ติดยามาด้วย อันนี้คือสำหรับกล่อง ซี เอ็ม ซี นะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเปิดอีกกล่องหนึ่ง ซึ่งอีกกล่องหนึ่งเนี่ย มันจะใช้หินปีชง สิบ อันนะครับ บวกกับเงิน ห้า ล้านนะครับ คุณจะได้ ซี เอ็ม ซี ปีงูชงร้อย ชงร้อย รอบนี้นะครับ ชงร้อยนะครับ แบบว่าประมาณว่าเกลือจัดๆนะครับ กล่องชงร้อยเนี่ยนะครับ มันจะออกเป็นตัวของเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็คือ แม็กเลด เมจิแอม สอดแอม นะครับ ในชุดในอาวุธ อ่า เคออสเซฟการ์ดครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเจาะเขียวนะครับ เจาะ ultimate นะผม แล้วก็ตัวของใบแอมพวกขั้นขาวเหมือนเดิมนะครับ ติดแม็กลงแม็กเลดมาด้วยนะครับ มีเจาะขาวเจาะแดงตรงนี้ใส่ พี ดับเบิลยู มาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ อาร์ ดับเบิลยู มา ใส่บูมา ใส่ขนทอง ใส่เอฟเฟกเตอร์มา ใส่ charm มาครับ ใส่ talisman มา ใส่คอมาเนาะ พวกขนอะไรครบหมด แต่สิ่งที่ต่างกันไปก็คือไม่มียา อันนี้ไม่มียา คือกดปุ๊บอะของกากที่สุดคือนี่เลยนะครับ ขนขาวนะครับ อ่า ถ้าออกไอ้นี่คือเกลือ พูดตรงๆ ถ้าออกไอ้นี่คือเกลือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกอันนี้หลายๆอย่าง นะครับ มันก็พอที่จะได้กำไรอยู่นะ แต่นี่แอดคิดแค่ตัวของ เอ แอล แซด เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าพี่ครับหินปีชงเนี่ย ผมอยากจะการันตีเลยได้ไหม สามารถการันตีได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บพอนะครับ นั่นก็คือลงมาข้างล่างสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบ พี่ครับผมไม่อยากแลกอะไรเลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย สี่สิบ อัน นะครับ Blue เนี่ย สามสิบ นะครับ ขนทอง หกสิบห้า ครับ อ่า ขนดำ ยี่สิบ ครับ ขนเงิน ยี่สิบ ครับ เอฟเฟกเตอร์ ครับ หกห้า สองอันคือฟ้ากับแดงนะครับ สี่สิบห้า สองอันคือเขียวกับขาวนะครับ ชามนะครับ สี่สิบ นะครับ Talisman หกสิบห้า ครับ แล้วก็คอ สี่สิบ พวกนี้ไม่บวกนะ บอกก่อน พวกนี้ไม่บวกนะ อันนี้คือสำหรับแลกแล้วก็ขายได้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันควรจะสุ่มแบบไหนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะหาอะไรนะ คุณจะไปหาหินปีชง มันก็ต้องออกมาจากตัวของไอ้บัตรทองอันนี้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอแอด test ก่อนละกัน หรือว่าถ้าใคร test แล้วเนี่ยได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะให้คนอื่นไปได้ดูด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวของกิจกรรมตามหาสมบัติอัญมณีของเซอร์เพนนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ รวมพลังกำลาบมินิชานะครับ เป็นบอสประจำ map เนาะ ซึ่งมาวันที่ สิบสาม หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภา นะครับ อ่า ให้ผู้เล่นรวบรวมปาร์ตี้ครับไปกำจัดบอส Militia of Destruction นะผม โดยบอส Militia of Destruction เนี่ยจะเกิดทั้งหมด สิบ แผนที่ ซึ่งจะเกิดทั้งหมดแผนที่ละหนึ่งตัวนะครับ ก็เท่ากับว่ามันเกิด สิบ ตัวนะครับ เมื่อกำจัดบอสสำเร็จนะผมจะได้กล่องสุ่ม Militia Chaos Blessing Block หนึ่งใบ นะครับ อ่า ตาราง map ที่บอสเกิดนะครับ ก็ถ้าใครรู้จุดเกิดนะครับ มันก็อยู่จุดเดิมมาแหละ ผมว่าไม่ปรับหรอกนะครับ ก็จะมี Bloody Eye Desert Stream นะครับ Green Display เนาะ Port Luck Fort Luna นะครับ Undead Ground Forgotten Root นะครับ Mutant Forest นะครับผม Pontus Forum นะครับ แล้วก็ Pontra Inferno อ่ะ ก็คือตั้งแต่ map แรกยัน map หนึ่งร้อยหกสิบ อืม ประมาณนั้นนะครับ สรุปง่ายๆ แล้วทีนี้ไอ้บอสนี้เนี่ย มันจะเกิดทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปปุ๊บ เอ้า ไม่อยู่แล้ว แสดงว่าตาย คุณต้องรออีกวันนึง โอเคนะ แล้วบอสเนี่ยจะเกิดสอง channel นะครับ คือ สิบสี่ กับ ยี่สิบหก นี่ scope น้อยลงไหม แต่คือถ้าใครรู้จุดเกิดอยู่แล้ว คุณจะรู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนไปอ่า แล้วก็ผมจะบอกให้ว่าตกอันเดียวนะครับสำหรับกล่อง Militia Chaos Blessing เพราะฉะนั้นมีแยกกันแน่นอนในตี้ อ่า คุยกันดีนะผม ในนี้ก็จะมีการแตกทั้งหลาย นะครับ ถามว่ามันน่าลงไหม ของในนี้มันน่าลงครับ ผมพูดตรงๆนะ ของในเนี้ยมันน่าลง แต่เผอิญว่าไม่น่าจะสู้เจ้าถิ่นได้นะ ผมบอกเลยว่าเจ้าถิ่นยังไงก็แดกหมดนะครับ อ่ะ กิจกรรมเนี้ยสำหรับคนปกติแล้วมันก็เหมือนไม่มีนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ไปกันต่อนะครับ กับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Random Box นะผม มาวันที่ สิบสาม หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ Random Box เนี่ยนะครับผม มันคือกล่องสุ่ม Random Box บนมุมของเรานั่นแหละอ่ะซึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสิบครั้งจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะกดหนึ่งครั้งหรือว่าคุณจะกดสิบครั้งรอบนี้ไม่มีส่วนลดอะไรนะครับของที่อยู่ในนี้มันคือไปออฟขั้น ultimate นะครับอย่างที่เขาโชว์ที่ข้างหน้านั่นแหละแล้วก็มี Chaos Safeguard นะครับหรือคือการแตก Chaos นั่นแหละแล้วก็มีพวกใบแอมขั้นขาวมาด้วยนะครับแล้วก็มีการแตก ultimate นะครับมีขนทองมีเฟกเตอร์อะไรพวกนี้คือของ rare ๆอยู่ในนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันมียามาด้วยนะครับอ่าแล้วเขามีกิจกรรมพิเศษให้อย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่สุ่มกิจกรรม Random Box อันนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณกดสุ่มเนี่ยให้คุณแคปหน้าจอไว้ไปโพสต์ในคอมเมนต์กิจกรรมช็อปต้อนรับบ้านใหม่นะครับของอ่าเฟส Cabal Infinite Combo นะครับแล้วก็ระบุ เอ ดี นะครับผมแล้วก็อ่ายอด top spender ครับที่มียอดซื้อตัวของ Random Box มากที่สุดสี่อันดับแรกครับจะได้รับรางวัลพรีเมียมไปเลยอ่าแล้วก็มันจะมียอดสุ่มสำหรับทุกคนด้วยนะครับก็คือขอแค่กด หนึ่งพันห้าร้อย Forge Gem อ่ะก็สามารถรับของได้แล้วนะครับอันนี้คือของที่ทุกคนได้รับนะครับของเข้าร่วมเนาะก็จะมียา จี เอ็ม เอล สี่ นะครับแล้วก็ buff ใหม่อันเนี้ยแอดขอเรียกว่า buff ใหม่แล้วกันนะเพราะว่าภาคก่อนไม่มีเนาะแล้วก็แหวน Happy Birthday Ring สามวันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็น top spender อันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะได้ตัวของ Buy of Magi Am นะครับของขั้น Ultimate เนาะ แล้วก็ได้ อันนี้มันคืออะไรวะทุกคน อ่ะมันคืออะไรไม่รู้มันคือลำโพงหรือเปล่านะครับ อ่ะอันต่อไปนะผมก็คือสำหรับ top spender อันที่สองนะครับใส่ Sword Amp มาทำไมมันดูดีกว่าอันแรกวะแถมได้ iPhone สิบหกด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าดูดีกว่าอันแรก นะครับ อ่าแล้วก็ top spender อันดับที่สามครับได้ ใบอาวุธครับของ Magi Amp นะครับแล้วก็อันนี้มันคืออะไรมันคือลำโพงหรือน่าจะลำโพงนะอันนี้เหมือนกับแอดเคยใช้ในห้องอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหน้าตาคล้ายๆกันเลยแต่ไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของอันดับที่สี่นะครับได้ตัว Buy Off Ultimate Sword Amp เหมือนกันนะครับอันนี้จะได้เป็นหูฟังเนาะอ่า แล้วก็ต่อไปครับอ่าของรางวัล Lucky Draw นะครับก็คือเดี๋ยวเขาจะมี Lucky Draw จับรางวัลผู้โชคดีด้วยนะครับรางวัลผู้โชคดีเนี่ยจะได้ตัวของ Buy Off Amp Sword Amp ขั้นขาวกับกระเป๋านะครับผมอ่าเป็นเป็นกระเป๋าของ อาร์ โอ จี นะแล้วก็ของรางวัลที่สองนะครับเพราะว่าเขาจับสองรางวัลใช่ไหมอ่าอีกรางวัลนึงจะได้ Buy Off จี เอ็ม ครับแล้วก็กับกระเป๋าเหมือนกัน ประมาณนี้นี่คือกล่องสุ่ม Random Box นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับของขวัญขึ้นบ้านใหม่เนาะก็อันนี้มันจะเป็นไอเทมแจกกันแหละนะครับก็จะแจกไอเทมต่อเนื่องเลยเจ็ดวันนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับสิ้นสุดกิจกรรมวันที่ยี่สิบนะครับผมอ่าเพียงล็อกอินเข้ามาเนี่ยคุณจะได้รับไอเทมผ่านโจจดหมายเลย นะครับแล้วก็กรุณารับก่อนเที่ยงคืนนะครับไม่งั้นหายตารางของรางวัลวันที่สิบสามครับอ่าพรีเมียมกับทัวร์นะครับแล้วก็มีใบดันติดมานิดหน่อยนะครับวันที่สิบสี่ครับมีพรีเมียมเหมือนกันมีทัวร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวของอันนี้เป็นคอร์สใหม่ว่ะทุกคนอันนี้เป็นคอร์สใหม่คอร์สบาลองว่ะเดี๋ยว ดูว่ามันจะสวยไหมเนาะแต่ว่าดูจากในรูปเนี่ยส่วนตัวมันไม่เท่าไหร่นะแล้วก็มีปีกมาครับเป็นปีกเงินเนาะ อ่าเป็นปีกเงินจริงๆมันเป็นแก้วอะทุกคนของปีกผีเสื้อนะครับเอามาให้ลองใส่กันก่อนพวกนี้ติด stat มาด้วยนะต่อไปครับวันที่สิบห้าครับแจกพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับแจกถั่วเหมือนเดิมนะครับแจกยาครับรอบนี้ วันที่สิบหกครับแจกใบดันยาวๆเลยนะครับดันงูเทมปัสเอาเวกไทแลนด์อะไรพวกนี้นะครับแจกมาเต็มเลยนะครับยา อ่าแล้วก็วันที่สิบเจ็ดครับอันนี้ตึงหน่อยแจก Chaos Talisman ครับบวกสิบครับคอบวกสิบครับแล้วก็นอกนั้นเป็นใบดันเนาะแล้วก็ติดถั่วมานะช่วงนี้ต้องทำเวลกันใช่ไหมล่ะก็ติดถั่วมาให้นะครับวันที่สิบแปดแจกยามาล้วนๆนะครับบวกกับพวกแหวนที่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ Chaos เจ็ดแล้วก็คงจะไม่ได้ใช้นะ อืมแล้วก็ใบดันนะครับติดมาวันที่สิบเก้าครับแจกแหวน Happy Birthday Ring มานะครับแล้วก็ตัวของยาเกตแล้วก็ยาอื่นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้แจก Effector สี่สีบวกสิบมาเลยครับสามวันนะครับก็ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เว็บ shop นะผมอ่าเว็บเว็บ shop ครับมากับแพ็คแรกนะครับผมแพ็ค พริกขี้หนูห้าสิบเก้าบาทนะครับ เริ่มจำหน่ายวันที่สิบสามหมดวันที่ยี่สิบห้าซื้อได้หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี ครับคุณจะได้ตัวของ ห้าพัน Force Gem ครับกับอ่าแล้วก็ตัวของพรีเมียมครับอย่างละสามวันครับเมียมทองสามเมียมเงินสาม นะครับแล้วก็ตัวของซูเปอร์เรียสามวันพัดสามวันครับมันแยกมาให้สามชิ้นนั่นแหละแอดก็เลยนับรวมนะครับนอกนั้นเป็นยานะครับผมแล้วก็คนรักเสี่ยงดวงนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับผมมาวันที่สิบสามหมดวันที่ยี่สิบห้าครับซื้อได้สิบครั้งต่อ ไอ ดี นะครับอันนี้จะเป็นการแตก ultimate นะครับโอ้โหผมว่าไหลไปน้ำนะครับแล้วก็มีพวกอ่า ดี วาย Compressor ใส่มาในนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวของการแตก ดี วาย นะครับมี Chinese Way of Nick ครับมาอีกแล้วแพ็คเติบโตใหญ่ครับอันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้านะผมแพ็คเติบโตใหญ่ได้มา หกหมื่น นะครับได้ Extreme Core Level ห้ามาสามเม็ดครับ ใส่แจเขียวมาในนี้เหรอมันเป็นยาทุกคน ก็ลองคิดดูว่าโอเคกันหรือเปล่านะประมาณนั้นไปต่อนะครับแพ็คเปลี่ยนอาชีพนะครับอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับจากปกติ สองพัน ผมบอกก่อนผมกดมาสามใบนะครับอ่าไอ้ตอนที่เรากดเปลี่ยนอาชีพแม่งตั้งสามรอบอะ ไม่มีนะครับคุณโดนไป หกพัน เต็มๆเอออันนี้แม่งเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนใครที่จะเปลี่ยนอาชีพหรือว่าแบบเอ๊ผมไม่แน่ใจผมจะเปลี่ยนหรือเปล่าซื้อเก็บไว้ก่อนก็ดี นะครับเพราะว่าไม่รู้มันจะลดอีกเมื่อไหร่นะ อืมแล้วก็ถามว่าคุณได้อะไรบ้างนะครับในนี้จำกัดการซื้อได้สองครั้งต่อ ไอ ดี นะในนี้คุณได้ Battle Style Change Kit อืมหรือคือใบเปลี่ยนอาชีพหนึ่งอันกับตัวของ Extreme Upgrade Seal Stone นะครับที่ซื้อได้ในเกมในราคา หนึ่งพัน เอ็ม นั่นแหละนะครับถือว่าเป็นของแถมแล้วกันหลักๆก็คือมันลดราคาของไอเนี้ยจาก สองพัน เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ตีว่า แปดร้อย ต่อไปครับก็จะเป็นกล่องสุ่ม Option Score Buy นะครับ Option Score Buy เนาะกดอ่าอันเนี้ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับกดปุ๊บคุณได้ก่อน ห้าแสน นะครับแล้วก็ได้ใบ Option Random Box นะครับผมในนี้มันสุ่มตัวของอ่ามันสุ่มตัวของ พี ดับเบิลยู อ่ะในนี้เนี่ยมี Penetration ครับ Max Rate Critical Damage ครับ Sword Amp Crit Rate แล้วก็ Magic Amp นะครับผม ถามว่าพี่ครับ พี ดับเบิลยู เล่นอะไรครับ พี ดับเบิลยู เล่นนี่ครับ อันนี้ต้องการเยอะกว่าตัวของเจาะเกราะซะอีกนะเพราะว่าเจาะเกราะเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ใบเดียว นะครับถ้าเกิดว่าเอาแรงสุดอะอันนี้คุยกันก่อน ถ้าเกิดว่าเอาแรงสุดคือเจาะเกราะใช้ใบเดียว ส่วนรองลงมาเนี่ยจะเป็น critical damage นะครับ อันนี้สำหรับตัวละครที่ถือ damage ได้นะ ส่วนตัวละครที่ถือ damage ไม่ได้ครับ คุณจะเป็นจะต้องเล่น crit rate อ่า คุณจะเป็นจะต้องเล่น crit rate ครับ หรือคือตัวละครที่ไม่ติด force อ่ะ คุณจะต้องถือ max max rate ส่วนตัวละครที่ติด force อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะถือ damage ในมอเตอร์ไซค์ได้ครับ มันจะเป็น max max penetration ครับ หรือ max max critical damage ประมาณนี้พวก amp เราจะไม่ค่อยนิยมประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ต่อไปครับผมก็คือ developer note นะครับ ปรับปรุง Mirage Island นะครับ ให้เป็น drop แยกนะครับ ก็รอบก่อนเนี่ยก็แจ้งไปให้แล้วแหละว่าเฮ้ย ดันยากขนาดนี้ทำไมมัน drop รวมนะครับ มันควรจะ drop แยกอ่ะถูกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ developer note นะครับ ถามว่า patch นี้เนี่ยเป็นยังไงพี่ จริงๆมันไอกิจกรรม Serpent อะไอกิจกรรมที่ไปหาหิน Serpent อะมองว่ามันอาจจะทำกำไรจากกิจกรรมนั้นได้ หรือว่าทำให้เราแบบฟาร์มพงฟาร์มเพชรได้นะ แต่แอดยังไม่ได้ test จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา test กันอีกทีวันศุกร์แล้วกัน เพราะว่าวันนี้แอดยังไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวแอดจะไปว่างอีกทีก็คือวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ สิบห้า นะครับที่เราจะ test กัน สอง ช่องเนาะ วันที่ สิบสี่เนี่ยขึ้น MR หนึ่งเจ็ดเก้า ปกติก่อน หรือช่องที่คุณดูปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนวันที่ สิบห้า เนี่ยแอดจะขึ้นที่ MR หนึ่งเจ็ดเก้า X Combo นะครับ อย่าลืมไปติดตามกันแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ patch นี้นะครับ สิ่งที่แอดไปเช็คมาเพิ่มเติมเนี่ยยังมีอะไรไม่เยอะ ถ้าถามว่าพี่ครับหา เอ แอล แซด จากไหนตอนนี้คุณไปแลกเอาจากเหรียญคาบา Market ก่อนนะมันยังอยู่นะครับ ลองลงไปเช็คดูให้ดีนะครับห้าเหรียญแลกได้ หนึ่ง เอ็ม เหมือนเดิมประมาณนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ไอบอทดีๆนะครับฝาก ugphone ของเรามาด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน